สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาไทย การเขียนสระอา และการผสมพยัญชนะกับสระอานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเด็กๆสะกดคำต่างๆที่ใช้สระอาในการเขียน เด็กๆพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สระที่เราจะเขียนกันในวันนี้ก็คือ สระอะไรคะ สระ อา สระอานะคะ จะเห็นว่าสระอาเนี่ยเวลาเขียนนะคะ จะต้องอยู่หลังพยัญชนะนะคะ ขีดเนี่ยที่ครูหญิงขีดไว้ก็คือให้เราเนี่ยนำพยัญชนะเนี่ยมาเขียนสระอาจึงอยู่หลังพยัญชนะนะคะมาดูการเขียนสระอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้เอาไว้ใส่พยัญชนะใช่ไหมคะ เวลาเขียนสระอาจากข้างล่างเนี่ยลากขึ้นไปตรงๆแล้วก็โค้งหลังคา เวลาเขียนต้องระวังอย่าให้เกินเส้นบรรทัดนะคะ ให้เขียนให้อยู่ในเส้นบรรทัด อันนี้คือสระอะไรนะคะ เป็นสระอานะคะ สระอามาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ไว้เขียนพยัญชนะใช่ไหมคะ ลากจากข้างล่างขึ้นไปตรงๆ โค้งหลังคาแบบนี้ สระอา สระอานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเรียนรู้การผสมพยัญชนะกับสระอาและการสะกดคำที่ใช้สระอากันนะคะ มาดูตัวแรก ตัวอะไรคะ กอไก่อ่านว่ากอกอไก่อ่านว่ากอนะคะ ผสมกับสระอะไรคะ สระอา ได้เป็นอะไรเอ่ย เป็นกอ อากา กอ อากา นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะ อันนี้คือขอไข่ใช่ไหมคะ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอไข่อ่านว่า ขอนะคะ ขอไข่ผสมกับสระอานะคะ สระอา ได้เป็นอะไรคะเด็กๆลองสะกดพร้อมกันสิคะ อะไรเอ่ย ขออาขา ขออาขานะคะ ตัวต่อไปที่เราจะนำมาผสมกับสระอานะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย งองูนะคะงองูอ่านว่างอ งองูอ่านว่า งอนะคะงองูผสมกับ สระ อานะคะ ได้เป็นอะไรเอ่ย งอ อางา งอ อางานะคะตัวต่อไปนะคะที่เราจะมาผสมกับสระอาก็คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย เป็นตอเต่านะคะตอเต่าอ่านว่าตอ ตอเต่าอ่านว่าตอนะคะ ผสมกับ สระ อะไรคะ สระ อา นะคะได้เป็นใครรู้บ้างได้เป็นอะไร เป็น ตอ อาตา ตอ อา ตา นะคะตัวต่อไปที่เราจะมาผสมนะคะคือตัว ตัวอะไรคะเด็กๆทอทหารอ่านว่าทอ ทอทหารอ่านว่า ทอนะคะ ผสมกับ สระ อา นะคะสระอา ได้เป็นอะไรคะ พร้อมกันค่ะ ทออาทา ทอ อา ทา นะคะตัวต่อไป ตัวอะไรคะ นอหนู นะคะนอหนูอ่านว่านอ นอหนูอ่านว่านอ ผสมกับ สระ สระอะไรคะสระอา ได้เป็นอะไร ใครรู้บ้างคะ เด็กๆลองสะกดได้เลยนะ นอ อา นา นอ อา นา และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอะไรคะ ปอปลา ปอปลาอ่านว่าปอ ปอปลาอ่านว่าปอนะคะ ผสมกับ สระ อา นะคะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น ปออาปา ปออา ปา อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้การเขียนสระอานะคะที่ต้องลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็โค้งหลังคาแบบนี้นะคะและได้เรียนรู้การผสมพยัญชนะกับสระอานะคะเดี๋ยวเรามาฝึกสะกดพร้อมกันนะคะ กอ อากา กอ อากา ขอ อา ขา ขอ อา ขา งอ อางา งอ อางา ตอ อา ตา ตอ อา ตา ทอ อา ทา ทอ อา ทา นอ อา นา นอ อา นา ปอ อา ปา ปอ อา ปา และอย่าลืมนะคะว่าการเขียนสระอาเนี่ย เราต้องเขียนให้อยู่ข้างหลังพยัญชนะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดู คำนะคะที่ใช้สระอานะคะคำที่ใช้สระอาเนี่ยจะมีหลายคำด้วยกันนะคะเช่นคำว่า ข้าวสาร ข้าวสาร ผ้าห่ม ผ้าห่ม หมาป่า หมาป่า ตลาด ตลาด นาฬิกา นาฬิกา พยาบาล พยาบาล เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนสระอาตามเส้นปะ ฝึกเขียนพยัญชนะผสมกับสระอาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เด็กเนี่ยมาหัดเขียนคำที่ใช้สระอานะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ฝึกท่องสะกดคำที่ผสมพยัญชนะกับสระอากับผู้ปกครองนะคะฝึกท่องบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้จำได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูหญิงก็ขอจบการสอนวิชาภาษาไทยเรื่องการเขียนสระอาและการผสมพยัญชนะกับสระอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ